นะครับ เบื้องต้นรับแจ้งทางโทรศัพท์ว่ามีรถ สิบล้อโดนดำทับนะครับ ดำทับคนเจ็บ ไปถึงที่เกิดเหตุคนเจ็บได้โดนดำสิบล้อทับอยู่ เขาขึ้นไปซ่อมนะครับขึ้นไปซ่อมอะไรทักอย่างนี่เนี่ยเกี่ยวกับดำรถนี่เนี่ย ก็ให้การช่วยเหลือนำผู้บาดเจ็บออกมา จากจากบนรถ ทีนี้เบื้องต้นคนเจ็บไม่รู้สึกตัวนะครับ ให้การช่วยเหลือ พยาบาลนำส่งโรงพยาบาลหนองฉางอีกทีหนึ่ง อยู่ช่วง ไฮดรอลิกครับไฮดรอลิกกระบอกโช้ค ดำครับอยู่ช่วงล่างโดนโดนทับทั้งตัวเลย
ไฮดรอลิกทับลงมาใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่ใช้เวลาประมาณ สิบนาทีได้ครับจะเคลื่อนย้ายออกมาจากข้างบนออกมาข้างล่าง